สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ ก็มาแล้วเนาะก็ถือว่ามาสรุปให้สมาชิกที่ติดตามกันนะครับ ก็ไม่ทิ้งนะครับสำหรับ 2 ตัวบน 3 ตัวบนเนาะ เจอกันทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวย ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะเป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไป จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกัน เข้ามาแล้วก็ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะ เข้ามาใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ มีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้รับรู้ทันท่วงที วันนี้ก็เป็นคิวของการสรุป 3 ตัวบนนะครับ ก็ถือว่า คลิปที่แล้วลงให้ 2 ตัวล่างเนาะ อันนี้ก็จะคลิป สรุป 3 ตัวบน 2 ตัวบนเลยในคลิปเดียวนะ ก็ไม่ใช้หลายสูตรนะ ใช้หลักร้อย1สูตรหลัก10 1สูตร แล้วก็หลักหน่วย ก็ 1 สูตรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า อันนี้แอด คัดสรรเป็นพิเศษมาให้นะหลักร้อยหลัก10หลักหน่วย แต่ตัวเลขจะ วิเคราะห์ คัดเน้นให้ตรงหรือไม่นั้นก็ต้อง รอรุ้นกันนะครับหลักร้อย5ตัวหลัก10ขอใช้ 6 ตัวแล้วกันเนาะ หลักหน่วยขอใช้ 5 ตัวนะครับ ใครจะนำสูตรไปใช้งานก็แคปหน้าจอเอา จับคู่ชุด 30 ชุดตรงๆนะครับ30 ชุดตรงๆเลยสำหรับ 2 ตัวบนนะ ส่วนตัวที่คัดวงกลมให้คัดเฟ้น มาจากไหนก็มาจาก 10 หน่วยนะแต่งวดนี้แอด ยังไม่ลงให้นะ10 หน่วยเนาะ ก็ใครมีสูตรอยู่ก็ นำไปคัดเฟ้นเอานะครับแต่แอดขอทำตามสูตร ที่แอดมีนะ คัดเฟ้นแล้วเนี่ยตัวเลข ก็ จะเด่นอยู่ที่เลข1นะ เลข4 1 4 6 จะเป็นตัวเด่น สำหรับ 10 หน่วย ก็ เมื่อจับชุดเทียบกับปักหลักหลายๆสูตร ก็จะชนอยู่ที่ 60 01 21 41 แล้วก็ 49 แต่ตัวที่ เด่นสุดๆ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นเลข 21 กับ 49 เนาะ แต่ตัว 01 ก็ลองลงมาเหมือนกันนะพวก41 เนี้ย เพียงแต่ว่าไม่ต่างกันมากเพียงแต่ว่าอันนี้เด่นขึ้นมานิดนึง ทีนี้ก็จับ 3 ตัวบน ใช้สูตร เด่นบน ทั้งหมด 5-6 สูตรมาเทียบ แล้วก็มาเทียบชนกับปักหลักก็จะ ได้ 5 ชุด ตรง 3 ตัวบนตรง 5 ชุด นะ ก็จะมี 721 149 741 760 701 แต่ว่าตัวที่เด่นที่สุด เด่นจากพวก3ชุดนี้ก็จะเป็น7 2 1เลย149เนาะ ส่วนตัวไหนจะมาก็ เป็นไปได้หมดนะอาจจะมาชุดที่เราไม่เด่นมากก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ก็ เด่นขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นเอง ก็วัดไปตามสูตรนะครับก็ไม่มากไม่มาย3ตัวบนตรงๆ5ชุดนะครับ ส่วน2ตัวบนก็5ชุดเหมือนกันนะ ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยแล้วกันเนาะเผื่อ ตัวเลขเขา ผิดพลาดเนาะครับ ก็ประมาณนี้นะ ขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนถือว่าสรุปให้แล้วนะครับไม่ทิ้งกันเนาะ งวดที่ผ่านมา เลขช่องเราก็มาปังๆเลยนะ เลข1ออก59เนาะ ของเราก็16895ก็กลับตัว ถือว่าเลขช่องมาปังๆอาจจะมา ให้โชคทุกท่าน นะครับ บางท่านอาจจะไม่คิดไม่ถึง อันนี้ก็ขอให้ทุกท่านร่ำรวยกันทุกคนนะถือว่า สรุปให้แล้วขอท่านโชคดีสวัสดีครับ